มันก็เลย ขึ้นซ่าแล้ววันนี้เลย3 เดือนเลยกำหนดเข้าไปแล้ว ค่อยคิดเบิ่งแล้วเอ้ย AI ก็เจ้าว่าคนพี่เปียก แม่นเพิ่นบ่ได้เปิดบทอาชีพแต่เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจโอ้หลายห้องคือกันเด้ คุณพัชวีเป็นผู้มีน้ำใจ ปลูกเองขายเองสั่นคือสิได้อันนั้นกำไรดีดอกปลูกเองขายเอง ผมปลูกเองเอาไปฝากก็ขายให้ เพราะว่าข่อยคนเดียว เป็นหมู่กันมาตั้งแต่เปิดหมวดอาชีพใหม่ๆสวัสดีครับผมคุณวัชรีคมเพชรครับผมคุณ วัชรีคมเพชรรู้สึกเป็นเพื่อนคนใหม่ขอบคุณหลายๆครับ <coughs> ทั้งเพื่อนคนเก่าทั้งเพื่อนคนใหม่ เนี่ยเขามาทักทายกัน เพราะว่าคนพี่เปียก แม่นเพิ่นมาได้เปิดหมวดอาชีพแต่เพิ่นก็เข้ามาให้กำลังใจโอ้หลายห้องคือกันเด้ คุณพัชวีเป็นผู้มีน้ำใจยาครับผมคุณกัลยาเข้ามาให้กำลังใจ คุณกัลยา คุณจรัสพรทักทายคุณบุญมีแต่ละเหรียญก็สิได้แต่ละเส้นเนาะ ส่วนมากคิดว่าเพื่อนคนใหม่เขามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ได้หัวจากเพื่อนๆหลายผู้หลายคนครับผมคุณกัลยาสวัสดีผม เพื่อขยายช่องขยาย หมู่ขยายเพื่อนขยายกลุ่มเป้าหมาย ให้ผิดกฎเห็นจะได้เรากันบ่นั่นไปบ่ฮอดบ้านเพื่อนกันบ่ผิดกฎ คุณสำราญสวัสดีคุณ ยายไพ่ครับผมยายไพ่บรรณาครับผมคุณเคยกันดี <laughs> หมู่เดี๋ยวบ่าววนไปเฮ็ดไอ้กับข้าวเลี้ยงผู้เฒ่าบ่ <laughs> ก็ให้ได้บุญหลายๆบ่เนาะทางอลันเห็นเพิ่นว่าทางสระแก้ว ทางสระแก้วนี่ก็ ผลแรกก่อนตัวจาขึ้นข่าวก่อนการไปสายชน เป็นหมู่กันมาตั้งแต่เปิดหมวดอาชีพใหม่ๆสวัสดีครับผมคุณวัชรีคมเพชรครับผมคุณ วัชรีคมเพชรรู้สึกเป็นเพื่อนคนใหม่ขอบคุณหลายๆครับ แต่ผมอาศัยจำที่โมเจ้าของเพิ่นบอกมาจังซี่ล่ะ แต่สำรวยจริงๆแล้วทีแรกชิ้นเน้นเอาแต่ซื้อเนาะ <laughs> นะเพื่อนคนใหม่เขามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ได้หัวจากเพื่อนๆหลายผู้หลายคนครับผมคุณกัลยาสวัสดี คุณบุญมีทักทายคุณสำราญครับผมคุณสำราญสวัสดีคุณบุญมียินดีที่ได้รู้จักครับผมกัลยาครับผมคุณกัลยาเขามาให้กำลังใจ คุณกัลยา คุณจรัสพรทักทายคุณบุญมีวัดแบบวัดที่เขาเจ้าปฏิบัติธรรมนะ วัดแถวบ้านเฮาก็โดนๆออกถึงนึง วัดส่วนมากก็ จังหวัดสุรินทร์ครับผมอำเภอสมงทาบบ้านหนองเสือ ครับผมเป็น คนทางอีสานนี่ละถ้าสึกว่าสิขึ้นบ่ายสองบ่ขึ้นบ่ายสองไปให้กำลังใจมือนำกันครับผม คนสำราญกันแต่ก่อนทักทายเป็นหมู่มานำกันคุณกัลยาทักทายคุณวัชรีหูจักขึ้นหลายๆคน การที่ออกมาทักทายสิขอบคุณหลายๆครับ คุณภาษาอังกฤษครับผมอ่านบ่ออกครับผมอ่าน เป็นภาษาไทยมาให้แน่สึกว่าสิเป็นเพื่อนคนใหม่ดีใจหลายครับผมจะได้ พอเพื่อนคนใหม่เข้ามาทักทายกัน เข้ามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันที่ลงไปส่วนมากก็ มีแต่ศูนย์แต่ศูนย์ บางทีก็6 โมงโอ้6 โมงเย็น บางทีก็ เห็นใจเพื่อนๆทุกคนทุกคนเนาะทุกคนกำลังสะสมเวลาครับผม ไปให้กำลังใจเพื่อนๆนำกัน อย่างคุณสำราญเศษชมไล่สดป่ะ เนี่ยมาส่งกำลังใจค่ะสู้ๆครับผม คุณการเกษตร เศษชมเลยสดที่ยกจรป้อนดินดี ยินดีที่ได้รู้จักคุณนนมีครับผมโชคดีมีความสุขจ้าคุณ กัลยาครับผมสวัสดีครับผมคุณกัลยาตัวคนเดียว ปลูกแล้วก็เอาไปฝากเขาขาย ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาทักทายมาในกันแล้วผมก็เดี๋ยวผมสินำไปเบื้องหลังบ้าน <laughs> ผมก็มักการเกษตรด้วยกันครับผม สวัสดีครับผมคุณจรัสพรครับผมคือกันล่ะ เห็นภาพผมลงไปแต่ละอันนั้นที่ได้เห็น แต่เกษตรบางอย่างที่ วัดก็ส่วนมากคอยสิ วัดคอยสิไปก็ส่วนมากสิไปแต่ว่าตอน เช้ามาเนี่ย AI สิดันผู้หนึ่งได้เข้ามา สิดันผู้หนึ่งเข้ามาแต่ละมือก็ เช้ามาก็ มือบางผู้ละคนเนี่ยบ่ได้เข้าไปหา 2-3 มื้อ เข้าไปมือหลังบอกว่าผ่านการตรวจสอบแล้วเป็นยังไอ้นาทีไก่ชอด 60,000 แห่ง นาทีแห่งขึ้นซ่า ว่าขึ้นซ่าอย่างไรมันเลยกำหนดเข้าเปิดเป็นครีเอเตอร์มานำกันโดนแล้วครับผม ตอนนี้เห็นว่ากลับไปอะไรไม่ผู้ใดว่างก็เข้าไปให้กำลังใจคุณสำราญนะครับ หรือครับผมขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผม วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับผม ขอลาเพื่อนๆแต่เพียงส่ำนี้ครับผม วิธีเล็กนะ พอหู้ มัน เลย3 เดือนไปแล้วนะกูหาสิหู้มันเลย3 เดือนไปแล้วโอ้คุณไม่มีสีมันบนใช่ครับผมรู้สึกจะเป็นเพื่อนคนใหม่เนาะ แวะมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณหลายๆครับผมคุณบุญมีสีบน เดี๋ยวก็ AI เพิ่นก็ดันมาหาอยู่ดอกแต่ก็บ่เป็นหยัง คุณเกสรคำมาทักทายพลทหารศึกครับผมสวัสดีครับผม คุณสำราญก็ เป็นหมู่ มา ถามไทยสารทุกข์สุขดิบกัน โดยเฉพาะเฮาเพื่อนครีเอเตอร์มากผมเว้าไทยก็เป็นเยอะแต่ว่ามันบ่คล่องคือเว้าอีสานเฮาครับผม ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผม ทักทายเพื่อนๆเข้ามาหลายผู้หลายคนแต่เพื่อนทางเฟซเนี่ย ทางอยู่สุโขทัยจักว่าสิเป็นเพื่อนคนใหม่ดีใจหลายครับผมจะได้ พอเพื่อนคนใหม่เข้ามาทักทายกัน เข้ามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันครับผมขอบคุณหลายๆครับผม คนสุมล้านก็ เดี๋ยวขึ้นไปที่บ่าย 2บ่คันมีเวลาก็สิเข้าไปเบิ่ง แต่ออกคือกันล่ะแต่ว่าอาศัยหมู่ทักทายคุ้นเคยกันนั่นล่ะเคยเข้ามาทักทายคุ้นเคยกันครับผมก็จะรู้จักขึ้นหลายๆคน การได้ออกมาทักทายสิขอบคุณหลายๆครับ คุณภาษาอังกฤษครับผมอ่านบ่ออกครับผมอ่าน เป็นภาษาไทยมาให้แน่มันก็เลย ขึ้นช้าแล้ววันนี้เลย3 เดือนเลยกำหนดเข้าไปแล้ว ค่อยคิดเบิ่งแล้วเอ้ย AI ก็เจ้าว่างคนใหม่ เพื่อนคนเก่าเพื่อนคนก็ ช่วงหลังๆนี่รู้สึก AI สิดัน ออกจากห้องผู้นึงก็ห้องผู้นึงก็เด้งขึ้นมารับ ก็เลยบ่ไปใส่มาใส่อยู่หันละ แล้วแต่ AI ก็ดันมาให้ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ ทั้งตกทั้งมืดเลยนะตกมืดสมือเลยนะ ช่วงนี้ฝนเศร้าไปแน่ 2-3 สิหลายๆบันไดครับผมมีดนึงจักแต่หลายบันไดบ่จัก เห็นแต่เขาเจ้ากินแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปครับผมคุณจ่าวงสมบัติมาส่งเพื่อนคนใหม่ เขามาทางใต้เขามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันครับผม เดี๋ยวเฮาก็ คุณ กัลยาบอกว่ากัลยาสำรวยครับผมอ๋อครับผมกัลยาสำรวยอ๋อ ครับผมคุณเต้าบ่ ปกติ AI ดันมาให้เสมอเด้ แต่ยามเสมอก็ จักว่าสิเป็นเพื่อนคนใหม่ดีใจหลายครับผมจะได้ พอเพื่อนคนใหม่เข้ามาทักทายกัน เข้ามาสร้างปฏิสัมพันธ์กันอันใดก็ ไปให้กำลังใจผู้ละคนที่ยังบ่ทันได้ ครบ6 มื้อแต่กำลังสะสมนาทีนะ เห็นใจครับผมขอบคุณหลายๆเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผม วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับผม ขออำลาเพื่อนๆแต่เพียงส่ำนี้ครับผม กันครับผมขอบคุณหลายๆครับผม คนสุมล้านก็ เดี๋ยวขึ้นไปที่บ่าย 2บ่คันมีเวลาก็สิเข้าไปเบิ่ง แต่เคขึ้นก่อนยาเคขึ้นก่อนขึ้น สงสัยคือสิเป็นคุณกัลยาแล้วเนาะ คุณกัลยาปกติผมเองก็อ่านภาษาอังกฤษสิหลายๆบันไดครับผมมีดังจักแต่หลายบันไดบ่จักเห็นแต่เขาเจ้ากินแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปครับผมคุณจ่าวงสมบัติมาส่ง ทางคลิปก็อาจจะเห็นแวบๆอยู่โดนๆคือจะเห็นทีหนึ่งเนาะ ไปจะได้มาจะได้เนาะเพื่อน มือก็พอได้อันนั้นได้ กินข้าวกันเด้อครับ พี่สายชวนเพื่อนมากินข้าวนำกันจ้า หมกเห็ดใส่หัวปลีครับผม ของแซ่บของบ้านใดต่อเพื่อนฝูงหลายครับ เป็นมื้อไปมื้อนึงมันไปหลายห้องครับผม ไปหลาย สิหานั่น หาโอกาสดีๆ อยู่ <laughs> ให้เปลี่ยนบรรยากาศครับผม เปลี่ยนบรรยากาศ เยี่ยมบ้านเพื่อนได้ คันเฮ็ดงานแนวอื่นเนาะ จับโทรศัพท์บ่ได้เด้ ยามลางเทื่ออยู่กับน้ำซามข้าวหรือว่าเฮ็ดหยัง
มาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน โดยเฉพาะเฮาเพื่อนครีเอเตอร์นำกัน ถามข่าวถามคราวกัน เป็นจะใด มาจะใด เริ่มเปิด